รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ด กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายน และสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ดาวราหูนั้นได้ขยับย้ายราศีด้วย นะครับดาวราหูย้ายในวันพฤหัสที่สิบ กันยายนพอดีย้ายไปอยู่ที่พฤษภย้ายออกย้ายออกจากมิถุนแล้ว สัปดาห์หน้านี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวศุกร์นะครับได้โคจรนำหน้าลัคนาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับดาวศุกร์ได้เป็นราชาโชคดาวอาทิตย์ยังคงโยกหน้าลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่และดาวพฤหัสกับเสาร์ยังคงเล็งลัคนาอยู่ สัปดาห์หน้านี้ความรักของชาวมิถุนนะครับจู่ๆก็จะมีเรื่องหนักใจเรื่องไม่สบายใจเข้ามา ชาวมิถุนจะมีความรู้สึกจุกจิกใจหนักใจอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรัก หรือคาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการก็จะมีเรื่องทุกข์ใจน้อยใจเสียใจต่างๆซึ่งสิ่งที่ผมพยากรณ์ตรงนี้นั้นจะส่งผลเด่นชัดในวันอังคารที่แปดกันยายนและวันพุธที่เก้ากันยายน อย่างนั้นเลยนะครับในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าจะเริ่มคลายในทางที่ดีขึ้นก็คือในช่วงปลายปลายสัปดาห์ ช่วงวันเสาร์ที่สิบสองวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายน อย่างไรก็ดีในเรื่องของการงานนั้นต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการทุ่มเท ทำอะไรอย่างมากทีเดียวในเรื่องของงานเป็นการทุ่มเทเพื่อให้งานสำเร็จหรือมีอะไรบางอย่างที่รอให้คุณเข้าไปจัดการอยู่แล้วมันก็สำเร็จแต่สัปดาห์หน้านี้ก็จะต้องทำงานกันแบบรวมกลุ่มเป็นทีมนะครับอย่าไปลุยเดี่ยวเพราะจะเหนื่อยมากแล้วก็จะไม่ได้ผลดีเท่ากับการทำแบบเป็นกลุ่มนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดาวศุกร์นี้นั้นยังไปโยกกับดาวพุธนะครับซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำและดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำแปลความหมายได้ชัดๆว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นการเงินจะสะพัดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่การเงินสะพัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็เป็นสัปดาห์แห่งการจับจ่ายใช้สอยที่ค่อนข้างจะมากอย่างเห็นได้ชัดเจนเช่นกันก็คงสรุปความรวมๆตรงนี้ว่าสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ใจในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีอย่างเดียวคือเรื่องของความรักในช่วงวันอังคารที่แปดและวันพุธที่เก้ากันยายนนั่นเองซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับไปก่อนครับสวัสดีครับฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล